ทริปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปชมที่พักวิวสวยบรรยากาศล้อมรอบด้วยธรรมชาตินั่นก็คือโรงแรม อวตาร มิราเคิลค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ต้องบอกว่าทางเข้าให้เพื่อนๆทำใจไว้เลยว่าธรรมชาติสุดๆนะคะ ก็จะเป็นทางหินทางฝุ่นแบบในคลิปนี้เลย จนไปถึงทางเข้าหน้าโรงแรมนะคะ ก็ขับช้าๆ slow life ไปก็ได้ เพราะว่าฝุ่นเยอะมากนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้าหน้าโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถยนต์ตรงนี้ แต่ว่าเหมือนทางพี่พนักงานเขาให้เราเข้าไปจอดตรงเวิร์งด้านในนะคะ จอดมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ ที่พักที่เราจองไว้นะคะ เป็นโซนของสวนบ้านดินนะคะ ก็จะแยกจากตัวตึกโรงแรมไปอีกนะคะ ก็จะเดินเข้าไปด้านในนะ ใครสัมภาระอะไรเยอะก็แจ้งพี่พนักงานเขาก็จะมีรถ service เข็นไปส่งเราที่หน้าห้องพักนะคะ บ้านดินที่กุ๊กพักเนี่ยคืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ นอนได้สองคน แต่ว่าทริปนี้กุ๊กก็นอนคนเดียวทุกทริปแหละอะ ไม่ใช่ว่าแค่ทริปนี้นะ ก็ค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วบ้านดินก็เย็นนะคะตอนนี้นะคะก็ออกจากห้อง เดี๋ยวเราเดินไปเล่นน้ำกัน เขาบอกว่าที่นี่เป็นสระน้ำมีภูเขาล้อมรอบที่สวยมาก สวัสดีค่ะ
เต็กดี เออ สองโลเนี่ยแล้วนี่นักท่องเที่ยวประเทศอะไรมาเนี่ย
ประเทศพลุงพลัง
กูเข้าใจมันมันบ่นอยู่เลยเยอะซะหน่อยรู้นะ
โอ้เซ็กซี่มากอะ
โดนแน่
ทำไม่ได้
สดชื่นนะ
เอ้ยเอ้ยสวยนะสวยนะ ให้เพื่อนๆชมกันเต็มๆเลยนะคะว่าสระน้ำของโรงแรมอวตาร มิราเคิลเนี่ยใหญ่มาก มีสองฝั่งนะให้เราลงเล่นได้ตามสบายเลยแล้ว วิวสวยมากๆนะคะ ภูเขาล้อมรอบจริงๆค่ะ
ลองเดินสำรวจกันไหม
ลุงไม่ลงเหรอ น้าน้าทำอะไรคะ น้าทำอะไรคะ
รุงชัดลุงชัด
ยังมีตัวผู้ให้เล่น
ครับอีกหนึ่งทุ่มครับหนึ่งทุ่มจะครับ
พี่คะ ราคาสปาเกลืออะไรพวกเนี้ยเท่าไหร่บ้างอะคะ
อ่าห้าร้อยห้าร้อยบาทต่อหนึ่งท่านครับ
อ๋อ อันนี้คือทำอะไรบ้างอะคะ
อ่าได้ได้สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีครับผม
อืม ก็คือสปาทั้งตัวหรือว่าเป็น
ครับผมเหลือไว้แต่ข้างหน้าครับนอกนั้นใช้เกลือ
อ๋อ พ่อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
กบครับ ครับผม ครับ
ถึงห้องแล้วเดี๋ยวเราเปิดไฟเอาไว้ดีกว่า นี่เดี๋ยวกลางคืนเดินมาจะได้มองเห็น นี่ ช่วงกลางวันน่ะ มันจะมืดกว่านี้เพราะว่า แสงมัน จากข้างนอกนะคะ แล้วก็ข้างในก็เปิดไฟอาจจะไม่ได้สว่างมาก นี่เป็นห้อง ที่กุ๊กนอนคืนนี้ อ่ะเดี๋ยวขอ วางของก่อน ของเยอะเลย นี่นะคะ ก็มี อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะดับกลิ่นแหละ ก็มีเทียนให้แล้วก็ไม้ไม้ขีดนะ มีทีวีแอร์ ตู้เย็น นะ แล้วก็มีน้ำในตู้เนี่ยสองขวด นี่นะคะ แล้วก็มี ชากาแฟให้ปกติ แล้วก็กาน้ำร้อน จะบอกว่า <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำ อันนี้คือไม่มีไฟข้างบนนะ ถ้ามีก็จะสว่างกว่านี้อีก แต่นี้โดยรวมแล้วก็ไฟรอบก็ถือว่าโอเคนะคะ อันนี้มีให้ครบเลยนะ Facility ต่างๆนะคะ ตัวเครื่องแป้งก็ใหญ่กว้างขวางดี อันนี้มีชุดผ้าคลุมให้ อันหลังนี้ไม่เกี่ยวแหละ กางเกงกาดกุกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอก เปิดไฟหน่อย นะ นี่ก็คือห้องน้ำจ้า แต่ว่ากุ๊กเข้าห้องน้ำที่นี่กุ๊กปิดฝาไว้ก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะ เผื่อเดี๋ยวตัวนั่นนี่ นี่นะคะ ห้องน้ำแบบ outdoor แล้วดูเห็นวิวหมด วิวภูเขาล้อมรอบนะ กว้างอยู่นะคะ กว้างมากแหละห้องน้ำพวกเนี้ย ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย